สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ สาวลงรถเข้าห้องน้ำปั๊มกลับมาตกใจโชเฟอร์รถตู้แอบฉกกระเป๋าหลุยนะครับเงินสดก่อนซิ่งรถหนีนะครับ เมื่อเวลา 08.00 น. วันที่ 7 พฤศจิกายน 58 นางสาวนรมน วรรณอุดม อายุ 31 ปีอยู่บ้านเลขที่ 192 หมู่ 7 ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองก็แจ้งความกับร้อยตำรวจเอกเศรษฐพงศ์หลินภูพนักงานสอบสวนสภ.เมืองชลบุรีนะครับ ว่าคนขับรถตู้โดยสารวิ่งระหว่างกรุงเทพพัทยา ทะเบียนป้ายเหลือง 157665 กทม แอบเข้าไปฉกกระเป๋าใส่เสื้อผ้า ในรถตู้อีกคัน ที่วิ่งเข้ามาจอด หันหน้าชนกันที่บริเวณปั๊มน้ำมันริมถนนสายบายพาสเลี่ยงเมือง ขาเข้ากรุงเทพนะครับหมู่ 3 ตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนเมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นคนขับรถตู้โดยสารระหว่างกรุงเทพพัทยาคันดังกล่าวจอดเติมก๊าซภายในปั๊มแก๊สปตท.โดยแอบเข้าไปฉกกระเป๋าใส่เสื้อผ้า ในรถตู้อีกคันที่วิ่งเข้ามาจอดหันหน้าชนกันแล้วช่วงจังหวะผู้โดยสารลงจากรถเดินไปเข้าห้องน้ำภายในปั๊ม คนขับรถคันดังกล่าวขึ้นไปในรถตู้แล้วคว้ากระเป๋าหลุยใส่เสื้อผ้าลงมาก่อนทำทีเดินหยอกล้อกับเด็กปั๊มแล้วเอากระเป๋ามาใส่ไว้ในรถตัวเอง ก่อนที่จะขับไปโดยกล้องวงจรปิดเห็นภาพคนร้ายอย่างชัดเจนนะครับ สอบสวนนางสาวนรมนกล่าวว่าขึ้นรถตู้โดยสารยี่ห้อโตโยต้าคอมมิวเตอร์สีขาววิ่งระหว่างกรุงเทพพัทยาทะเบียน 150514 กทม ที่เมืองพัทยาจะไปเที่ยวกรุงเทพนะครับ พอรถถึงปั๊มแก๊สตนพร้อมกับผู้โดยสารหลายคนก็ลงเข้าห้องน้ำและซื้อของกันใช้เวลาประมาณ10 นาทีก็มาขึ้นรถก็ต้องตกใจเพราะกระเป๋ายี่ห้อหลุยส์สีน้ำตาลของ ตนที่วางไว้บนที่นั่งเบาะหลังได้หายไปภายในกระเป๋ามีเงินสดกว่า 10,000 บาทและเสื้อผ้า สอบถามคนขับรถคันของตนก็บอกไม่เห็นนะครับจึงไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดจึงเห็นว่า คนรถตู้อีกคันเข้ามาฉกเอาไปนะครับจึงแจ้งความดังกล่าวส่วนตนก็ต้องกลับบ้านก่อนไม่ไปเที่ยวต่อแล้วเพราะเสียความรู้สึกที่คนขับรถตู้เป็นผู้บริการนักท่องเที่ยวหรือผู้โดยสารกลับมาเป็นขโมยเสียเองนะครับ